สวัสดีค่ะ เอาอาหารให้ปลาค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง โอ้ย ลูกสมุน ลูกพี่บ่ทันได้ตื่นบ่ วันนี้วันเสาร์ แม่ถ้าให้ลูกพี่เจ้ามาเฮ็ดให้ เฮ็ดข้าวต้มให้ แม่ไม่ทำนะ รอลูกพี่เจ้าเลย เอิ้นลูกพี่ไป ไปเอิ้นลูกพี่ไป แม่ให้ลูกพี่มาทำ เอาอาหารให้ปลาแล้วก็สิลงหดสวนค่ะ มื้อนี้ให้ลูกพี่หมาน้อยม่วนตื่นเฮ็ดกับข้าวให้หมา โอ้ย มันมาขวดหมาบ่ มากัดกระสอบอาหารปลา โอ้ย สิลุกย้อนหมากินอีกแล้ว เบิ่ง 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 แม่ก็บ่ อุตส่าห์ยกไว้ทั้งต้น มันก็ยังมานำกินบ่ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบักบวบ อันนี้แจกหมู่ไปหลายแล้วนะคะ แจกยาย แจกพี่น้องแน่ นะ โอ้ย เครือตัวนั้นคือเหี่ยวเนาะ บ่แม่นหมากัดเครือมันบ่บัดนี้ ยออ้นต้นเอ็นเต้นอยู่พี่น้อง มะเขือเทศคือกัน แซ่บๆ เด้พี่น้อง ตอนนี้บ่ อันผลไม้ก็บ่ได้กินหยังดอก ตัดผ้าไปก็กินมะเขือเทศนี่ล่ะ แทนผลไม้อย่างอื่น กินแนวมันมีอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้ไปกินอย่างอื่นเลย ผลไม้ก็ได้ กินแนวเจ้าของมีนี่ล่ะ กินบักม่วงแหน่ มะเขือส้มแหน่ ติบัดนี้มันหลายแหม สิไปซื้ออย่างอื่นอีหยังอะเนาะ กินแนวมันเจ้าของมี มันเบิดแล้วค่อยกินอย่างใหม่ คุณตามาตัดไอ้หญ้าหม่องนี้ออกให้แล้ว พอดีแม่น้อยไปแปะผักไว้ทางในหั่น สองสามแปลง ก็เลยให้คุณตามาตัดหญ้าออกให้ พอดีคุณตาได้งัวน้อย งัวลาวอันออกลูก ลาวก็เลยมาตัดหญ้าอ่อนไปให้งัวลาว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เครือบักบวบแม่น้อย เนี่ย เฮ็ดสวนมะเขือเทศไว้ทางลุ่มอีกละ จักหน่อยตัวนั้นมันวาย เฮาก็มากินตัวนี้ต่อ เฮ็ดพอได้กิน เฮ็ดหลายก็กินบ่ทันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ หน่วยหนึ่ง เห็นบ่คะ บักบวบยาว ตรงนี้มันเป็นซุ้มการะเวกนะคะ ซุ้มการะเวก ปลูกไว้หลังบ้าน <clears throat> หลังร้านตัดผ้า หลังร้านตัดผ้า เพราะว่ายามมื้อแลงบ่ายๆ มา แดดมันสิส่องเนาะค่ะ พอดีเฮาเฮ็ดซุ้มการะเวกไว้ พอดีเหมาะเหม็งเลย แล้วก็จะมีต้นโมกอยู่หลังบ้าน หอมหอม ยามมื้อแลงมันสิหอม หอมต้นโมกกับการะเวกเนี่ย หอมดีค่ะ มันส่วนมากมันยามมื้อแลงอากาศเย็นๆ เนาะ มันสิหอม ไปปลุกลูกพี่ มันกี่โมงแล้วลูก ไป ถ้าหิวข้าวไปปลุกลูกพี่เลย หมาน้อยหิวข้าว เอื้อยบ่ทันได้ วันเสาร์เอื้อยก็อยากตื่นสายแหน่จักหน่อย จักหน่อยก็ไปเรียนพิเศษ เอื้อยก็ได้ แม่น้อยก็สิฟ้าวหดสวน ชมนกชมไม้ไปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หมาน้อย แต่อยู่กับธรรมชาติ เพิ่นนะ อยู่กับธรรมชาติ อากาศก็ดี ตากบักพริกไว้ ถ้ากินยามมันแพง ช่วงเนี้ย ก่อนหน้าแม่น้อยปลูกอะ บักพริกไปซื้อกิโลละ 180 200 บักพริกสดนะคะ คนก็ปลูกกันสนั่น ตอนนี้เขาซื้อกันกิโลละ 10 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ เวลาเฮ็ดหยัง ถ้าเฮ็ด <coughs> หลายๆ เนาะ เฮ็ดได้หลายก็บ่เป็นราคา ก็เมื่อยซื่อๆ ตั๊ว มันสิได้ทุนอยู่บ่ล่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก บางทีล่ะลม ลม ส่วนแม่น้อยปลูกไม้ ไม้ป่าเนาะ ก็มีคนหลายคนอยู่ดอกว่า โอ้ย จักปลูกอีหยังดอก ปลูกแล้วบ่ได้กิน เว้าหลายคนแล้วเด้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดคือผีบ้าเด้ เฮ็ดแนวมันบ่ได้กิน ไผว่า มันได้กินอยู่เด้พี่น้อง มันบ่ได้กินเด้ ปลูกไม้ป่าก็ได้ เฮาก็อย่าปลูกแต่ไม้ป่าติเนาะ เนี่ย เฮาก็ปลูกหมากถั่ว ปลูกข้าวโพด ปลูกแนวมันกินแซมไปนำพี่น้อง ปลูกแนวมันกินแซมไปนำ แซมไปในสวนป่าเฮานี่ล่ะ พุ้นน่ะ จักนกจักหนูมาอยู่นำ ได้กินคือเก่าพี่น้อง ได้กินคือเก่า เฮามักแนวใดเฮาก็ปลูกไปนำ เฮาอยากได้ต้นไม้ป่า เฮาก็ปลูกต้นไม้ป่า เฮาอยากได้แนวกิน เฮาก็ปลูกลงไปนำ ได้กินคือเก่า เนี่ย เห็นบ่บักถั่ว อันนี้บักถั่วแม่น้อยได้กินแล้วนะคะนี่ ปลูกไปยำๆ นี่ เก็บได้เทื่อละกำพุ้นเด้พี่น้อง เฮามักแนวใด เฮาก็เฮ็ดแนวนั้น อยากได้ไม้ป่า แต่ว่าใช้เวลาแหน่ ก็จักสิฟ้าวไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็คราวเดียวก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะค่ะนี่ บ่ทันได้ฮอดปีก็สูงก็ใหญ่ขึ้นไปนำ เนี่ย เฮาอยากกินหยังเฮาก็ปลูกลงไปนำ เพราะว่ามันก็มีพื้นที่ว่างอยู่ เฮาก็ปลูกเอาเนาะ บาดนี้ส่วนต้นไม้ป่าเฮาก็บ่ได้เร่งรีบอิหยังแล้ว เฮาก็ปลูกถิ่มไว้พี่น้อง ได้ฮ่มได้หยังไป ได้ฮ่มได้เงาไปตั๊ว สิ่งที่ได้ตอนนี้ก็มันก็มีความสุขอะเนาะ ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับอากาศดี ยามมื้อเช้าก็ลมวอยๆ อันเฮาอยากกินผัก เฮาก็ปลูกผัก ก็แซมในสวนป่านี่ล่ะ พุ้นน่ะ อ้าว สิ่งที่ได้มานี่ เนี่ย เห็นบ่ ก็มาหาเอง ว่าสิบ่เลี้ยงก็ได้เลี้ยงคือเก่าพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างก็ได้ <coughs> นั่น ยามมื้อเช้า ลงมานำตั๊วพี่น้องเด้อ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น อากาศลมโซยๆ ข้าวเหลืองละ เอาแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยสิเร่งหดสวนมื้อนี้ สิไปส่งลูกไปเรียนพิเศษนำ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ